สวัสดีค่ะ FC วันนี้แม่น้องอดามาตามพระอาจารย์สมพร เพิ่นฝันพี่น้องเป็นเลขความฝันพี่น้องงวดที่แล้วเข้า85ตรงๆงวดนี้ให้มาแล้ว3ตัวหางเดียวพี่น้องเฮาไปรับชมรับฟังเลยค่ะเอาเพิ่นได้ตัวใดไปเลยค่ะ
พ่อสวัสดีค่ะ
เออ
แนวทางของพ่อเข้ามากี่งวดแล้วคะที่จะให้นนทิยาเป็นสะพานบุญให้เป็นเลขความฝันหรือเลขสูตรคำนวณ
เออ สอง ประมาณสักสามงวดเนี่ย
ถูก3 งวด 90% บนหรือล่างคะ
งวดที่แล้วก็บอกไป85มี บ้านที่เขาไม่ค่อยซื้อเลขกันบ้านอยู่ในป่าเนาะบ้านชาวสวนเนาะ
จังหวัดอะไรคะพ่ออยู่ในป่า
อยู่โคราช
โคราช
อยู่หนองลัง
อ๋อเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เขาประมาณนี้
เข้า3 งวด
สามงวดเลยเห็นลงเลยอยากลองดูสักสองงวดเนาะ
เข้า 3 งวดงวดที่ผ่านมานี่เข้า85ใช่ไหมคะ
ไม่รู้ 85งวดก่อนนู้นเนี่ยเข้าสาม บอก32ก็มาเลย
อ๋อซ้ำ
มีเข้ากันเข้า
เริ่มมา32
แล้วก็
32 3 32แล้ว36แล้วก็85นี่ใช่ไหมคะหนูลำเลียงถูกไหม
32แล้วงวดได้ 49 85 ถูก
90%นี้เป็นเลขความฝันหรือเลขอะไรคะ
เลขฝันมันเป็นเลขฝัน
พ่อฝันเองเลยเหรอคะ
ฝันเอง
โอ้ทำไมฝันแม่นแท้
มันก็เวลามันเข้านะที่บางงวดนั้นก็บอกให้โยมซื้อตัวละพันเขาก็ไปซื้อ32ได้คู่เดียวเลยนะ232
ฮะที่หนูพูดอยู่นี่พระเหรอคะเนี่ย
พระเป็นพระ
อ้าว
อ๋อ
ทำไมโอ้ยกราบนมัสการค่ะขอโทษค่ะทำไมไม่บอกหนูตั้งแต่ทีแรก
เลย ไม่เป็นไร นี่ไม่เป็นไรคุยได้ไม่เป็นไรอันนี้ เลยอยากลองเลยฮะเป็นบอกเผื่อเขาถูกเขาอะไรนะ
เดี๋ยวเขียนใหม่ตัว
บอกไว้ฮะเนี่ย
อ๋อเขียนใหม่เป็นพระ
เนี่ย
สมพร
ก็มีพระเขาโทรมาเลยเนี่ยบอกเขาก็ถูกคนละ2 ใบ 3 ใบเขาก็เขาวันนี้ได้เป็นแสนนี่ไม่ได้ซื้อหรอก
อ๋อพระเป็นพระสมพรต้องเขียนใหม่
เขา งวด 885 เนาะ 85มันออกล่างเต็ม
อ
งวดก่อน 32 มันไปออกมันให้232มันไปออกล่างไงแต่ต้องซื้อบนล่าง
ื ม ค่ะ
เลข ต้องซื้อบนล่างเลย บางทีมันก็หลบลงล่างเนาะ มันก็ของไม่มีรากเนาะ
บางครั้งก็อยู่ล่างบางครั้งก็ขึ้นบนอย่างนี้เหรอคะ
เพราะมัน แต่งวดนี้ได้ฝันแล้วลองดูเนาะ
หลวงพ่อฝันว่าไงคะ
ฝันเห็นเป็นตัวน่ะ755งวดนี้
755ตัวสีแดงเลยเหรอคะหลวงพ่อ
ตัวเดียว755
หลวงพ่อเคยฝันแบบนี้มันเคยเข้า3 ตัวไหม
มันก็เคยเข้าพันนี้
อืม
เคยเข้าแต่ก่อนฉันอยู่นู้นถูกบ่อยถูก3 ตัวบ่อย
อืม
บางทีมันก็ อยู่ที่ดวงนี่ว่าแล้วบางคนบอกถูกก็ไปซื้อ เขียนไปแล้วคนไม่ชอบนะมันไม่ชอบเหมือนกัน แล้วก็7997เนี่ยข้างล่าง
79
97
97แล้ว755นี้ให้นนทิยาตัดเป็น75กับ55ใช่ไหมคะหลวงพ่อ
ตัด7557ก็55ก็พอแล้ว มันจะหลายตัว
75แล้วก็55มันจะมี75กับ55แล้วก็7997หลวงพ่อเน้นชุดไหนคะ หลวงพ่อเน้นตัวไหน
ก็เน้นตัวเดียวตัวฝันเนี่ยตัว755นี่เนี่ย
อ๋อ755
แล้วก็ ล่างน่าจะเป็น79เลย7997นะ ล่าง
ล่าง
เลขสูตรบางทีมันก็หลายตัวมันก็เข้าบ้างผิดบ้างแต่เลขสูตรมันก็ไม่หลุดหรอกเลขสูตรนะ มันไม่ค่อยหลุดกันแต่ว่า
ค่ะ
เอาเลขฝันไปเถอะน้อยตัวดีมันง่ายดี
หนูอยากได้น้อยๆตัวค่ะหลวงพ่อเพราะว่าบางคนก็ไม่มีทุนตาม
เขามีทุนด้วยเพราะฉันบอกไม่ค่อยบอกหลายบอกคู่เดียวผิดถูกคู่เดียวไง
ผิดถูกคู่เดียว ไม่เป็นไรค่ะมีเข้ามีหลุด
ส่วนมากจะบอกอยู่แบบนี้นะจะบอก บางทีเขาไม่ค่อยมีกระตังด้วยมันเปลืองเงินด้วยหลายตัวมันก็ออกตัวเดียวเนาะ
ใช่ค่ะหลายตัวก็ออกตัวเดียว
มันออก ตัวเดียวคือเก่า เดี๋ยวลองสักสองงวดเนาะ ทดสอบก่อนเนาะ
ค่ะ
มันจะคือไหมให้ดูมันจะเป็นอะไรอันนี้
เดี๋ยวหนูทวนก่อนนะคะ
เดี๋ยวหลวงพ่อก็โทรมา หลวงพ่อธิดาก็โทรมาเรื่องกันแล้วก็บอกแค่85แกก็ถูกนะโทรไป
หลวงพ่อหนูทวนก่อนนะคะแนวทางของหลวงพ่อ หลวงพ่อสมพรเข้ามา 3งวดซ้อน
ส่ง
งวดที่ผ่านมาเข้า85ล่างงวดนี้งวดวันที่2พฤษภาคม2568หลวงพ่อเลขความฝันฝัน755ตัดให้แล้ว75กับ55สำหรับข้างล่าง7997นนทิยาลงถูกไหมคะ
ถูก
นะคะแล้วจะมีโค้งสุดท้ายอีกไหมคะหลวงพ่อ
ของสุดท้ายเอาใกล้ๆมืดก่อนเนาะ
ค่ะใกล้ๆใกล้ๆวันถ้าหลวงพ่อฝันเปลี่ยนแปลงตัวเลขหรือว่า
เผื่อมันยังไงเนาะ อันนี้ อันนี้อันนี้
ฝันดีเหมือนจะเข้าอะไรเงี้ย
ส่วนมาก ไม่ค่อยไม่ค่อยเปลี่ยนนะถ้าเข้า เข้าเลยนะ
ถ้าเข้าก็ฝันดีใช่ไหมคะหลวงพ่อ
อันนี้เดี๋ยวจะไปทับ
ฝันว่าได้ทองได้ปูได้ปลาอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะ
ได้แบบคนมานอนมาอะไรมันจะได้งวดที่แล้วฉันฝันแบบคนมานอนฉันว่าได้เงินเลยนะ
มานอนไหนนอนที่กุ
มันก็ มาพี่กายก็บอกถูกเลยนะบอกแต่คู่เดียวนะ
อ๋อปีที่แล้วก็บอกถูกคู่เดียวตลอดทำไมหลวงพ่อเพิ่งโทรมาหานนทิยาล่ะคะ
บอกพี่กาย ไม่พี่ก็บอกหลวงพ่ออยู่น้ำกันนี่แหละแกก็ซื้อไป20 บาทก็มันแกก็ว่าแกไม่มีดวงเนาะ
ค่ะค่ะ
อะไร
อ่า
เพราะฉันอยู่ในขึ้นมาอยู่ในป่า
อยู่
มาไม่อยู่เนี่ย
เป็นวัดป่าหรือยังไงคะหลวงพ่อ
เป็นวัดป่าประชาเนี่ยนะ
อ๋อวัดอยู่ใน
ไม่ค่อยมี
วัดป่าช้า
ไม่ค่อยมีพระอยู่หรอกมันไม่มีกิจนิมนต์เนาะมันก็อยู่ในป่าบ้านแถวสวนเนาะ
อ๋ออยู่ในป่าช้า
ก็อาศัยเลขอาศัยหวยแหละ
ค่ะ ค่ะกราบขอบคุณหลวงพ่อมากๆนะคะที่ให้แนวทางงวดนี้ขอให้
จ้า จ้า
FC โชคดีกับแนวทางของหลวงพ่อนะคะกราบขอบคุณ
จ้าจ้าจ้า แล้วใกล้ๆมือค่อยว่าจริงๆนะโค้งสุดท้ายเนาะ
ค่ะค่ะกราบขอบคุณค่ะกราบนมัสการค่ะ
เจอกันก่อน
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ก็สิได้ยินแล้วนะคะ เสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับหลวงพ่อสมพรนะคะ ที่แรกเพิ่นก็บอกแต่ว่า พ่อสมพรนนทิยาก็นึกว่าเพิ่นเป็นโยมถามไปถามมาเพิ่นเป็นพระพี่น้องเอ้ยนะคะ แต่ว่าเลขของเพิ่นเนี่ยจะเป็นเลขความฝันนะคะฝันสุดยอดมากฝันหน่อยๆฝันบ่หลายนะคะฝันเป็นตัวนะคะเพิ่นอยากให้นนทิยาเป็นสะพานบุญให้สำหรับงวดนี้ฝันต้องงวดคือ755นะคะ เพิ่นบอกว่า7997อาจจะเป็นเลขล่าง755ให้ตัดให้75กับ55ทั้งหมดทั้งมวลมีซ้ำนี้นะคะใกล้ๆมือถ้าเพิ่นฝันดี เปลี่ยนแปลงตัวเลขหรือมั่นใจจะมาย้ำให้อีกที่หนึ่งเฮาก็มาค่อยติดตามนำกัน บางครั้งนนทิยาลงไปต้องงวดนะคะ FC อาจจะลืมนะคะใกล้ๆมือเดี๋ยวนนทิยาตามโค้งสุดท้ายให้นะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้ FC โชคดีในทางของหลวงพ่อสมพรนะคะ เลขความฝันนะคะ
ป้าพี่น้องมะม่วงมะม่วง มะม่วงสามฤดูพี่น้องมะม่วง ดกคักดกแน่พี่น้อง ป้าเจ้าพี่น้อง สุดยอดมะม่วงสามฤดูพี่น้อง ต้นต่ำๆเลยพี่น้องไอ้ต้นบ่ได้สูง มะม่วงสามฤดู นะพี่น้องพุ่นนะ พุ่นนะ หมากยันปลายพี่น้องตั้งแต่ต้นพี่ฮอดปลายเลย ดกคักดกแหน่เลยพี่น้อง ปีนี้มะม่วงดกดกพี่น้องอยู่ต่างจังหวัดมะม่วงสุดยอดเลย ดกคักดกแหน่ ดกสู่ต้นพี่น้องเพิ่นว่าคนเฒ่าคนแก่เพิ่นว่าดกคือนี่ ฝนสิดีพี่น้องเพิ่นว่าพี่น้องมึงเด้อบ่ มะม่วงสามฤดูสุดยอดมะม่วงพี่น้องพุ่น งาหนึ่งมีเท่าใดคะ พุ่นน่ะ ดกบักคักพี่น้องเอ้ย สะออนคัก